พวกฟิลเตอร์เทพๆนะครับ มันจะมีข้อดีตรงที่ว่ามันไม่ลดทอนคุณภาพของภาพเลยนะครับ และยังใช้งานสะดวก ทำให้เราทำความสะอาดเลนส์ได้ง่าย ปกป้องเลนส์จากสิ่งสกปรกต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะพวกคราบรอยนิ้วมือฝุ่นละออง หรือว่าเวลาเราไปถ่ายภาพในที่ที่มันสกปรกหน่อยนะครับ แล้วก็ยังช่วยปกป้องเลนส์จากอันตรายเวลาตกกระแทกด้วย วันนี้เรามาลองใช้ฟิลเตอร์ที่เป็นระดับ top class ของญี่ปุ่นและของโลกด้วย 2 ตัวนะครับ ก็คือ Kenko Celeste UV แล้วก็ Kenko Celeste PL นะครับ
ก่อนอื่นต้องทำความเข้าใจหน้าที่ของฟิลเตอร์ก่อนว่าเอาไว้ทำอะไรนะครับ ฟิลเตอร์เนี่ยมันจะมีอยู่ 3 หมวดหลักๆนะครับ ก็คือฟิลเตอร์ปกป้องกันเลนส์อย่าง Protect หรือ UV ฟิลเตอร์ที่ทำหน้าที่แก้ไขภาพนะครับ อย่างพวก PL ND หรือฟิลเตอร์แก้สี แล้วก็พวกฟิลเตอร์เอฟเฟกนะครับ อย่างพวก Cross Soft ต่างๆ จุดสำคัญของฟิลเตอร์นะครับ ก็คือต้องไม่ลดทอนคุณภาพของเลนส์ มีความทนทาน ใช้งานสะดวก แล้วก็ราคาสมเหตุผล Kenko ซึ่งเป็นบริษัทผลิตฟิลเตอร์ที่เก่าแก่มากที่สุดของญี่ปุ่นแห่งหนึ่งเลยนะครับ ตอนนี้เนี่ยมาทำอุปกรณ์อื่นๆ นอกจากฟิลเตอร์เพิ่มเติมด้วยนะฮะ Kenko มีฟิลเตอร์หลายรุ่นมากๆ ที่อยู่ในมือผมนี่คืออนุกรม Celeste นะครับ เป็นฟิลเตอร์รุ่น top class ของ Kenko เลย ถือว่าดีที่สุดของญี่ปุ่นแล้วก็ของโลกด้วย
ตัวนี้คือฟิลเตอร์ Kenko Celeste UV นะครับ ซึ่งผมเอามาใช้กับตัว GFX 100 นะครับ100 ล้านพิกเซล ซึ่งจะให้เห็นคุณภาพเต็มๆของฟิลเตอร์ได้ถนัดมาก
ถามว่าฟิลเตอร์ UV หรือ Protect เอาไว้ทำอะไรนะครับ ฟิลเตอร์ 2 ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นฟิลเตอร์ใส แทบจะไม่ลดแสง หลักๆเนี่ยคือเอาไว้ปกป้องเลนส์จากอันตรายต่างๆ แล้วก็สิ่งสกปรกต่างๆนะครับ เวลาที่เลนส์ เลอะนะครับโดนละอองน้ำไขมันคราบต่างๆ มันก็จะมาลงที่ฟิลเตอร์ไม่ไปโดนเลนส์นะครับ เพราะว่า ฟิลเตอร์มันกั้นอยู่ เราก็จะสามารถทำความสะอาดฟิลเตอร์แทนที่จะไปทำที่เลนส์นะครับทำให้เลนส์ชิ้นหน้าเนี่ยมันยังคงคุณภาพเหมือนเดิมตลอดอายุการใช้งาน และถ้าเกิดมีการตกกระแทกเนี่ยฟิลเตอร์มันก็จะรับแรงไปก่อนนะครับ ส่วนจะใช้ UV หรือ Protect เนี่ยจริงๆณปัจจุบันมีความแตกต่างกันน้อยมากนะครับ เพราะว่าเซ็นเซอร์ของกล้องดิจิตอลเนี่ยมันไม่ไวต่อ UV แล้วนะครับ ไม่เหมือนฟิล์ม จะใช้อะไรก็ได้ไม่แตกต่างกัน ฟิลเตอร์ Kenko Celeste UV เนี่ยมันจะมีขอบฟิลเตอร์ที่บางมากนะครับ ทั้งกรอบแล้วก็ตัวขอบด้านใน แต่ว่ามีความแข็งแรงแล้วก็ไม่ทำให้เกิดอาการมืด ที่ขอบภาพนะครับ เพราะว่ามันจะไม่บังแสง ลองดูเนื้อแก้วจะเห็นว่าบางมากนะครับ เนื้อแก้วเนี่ยเป็นสูตรพิเศษที่แข็งแกร่งมาก แล้วก็ขัดให้มีความเรียบสนิท ภาพไม่บิดเบือน ลองดูแสงสะท้อนที่ผิวหน้าของฟิลเตอร์นะครับ coat ป้องกันแสงสะท้อนจะเป็น ZR Coating 18 ชั้นนะครับ เป็นด้านหน้า 9 ชั้น ด้านหลัง 9 ชั้น มีแสงสะท้อนกลับน้อยมากๆนะครับ รวมแล้วแค่ 0.2%เท่านั้นเอง จะเห็นแสงสะท้อนบางๆ ทำให้มันแทบจะไม่เพิ่มแสง flare ที่ตัวเลนส์เลยนะครับ สามารถใส่ได้ตลอดเวลาแม้ว่าเราจะถ่ายย้อนแสงก็ตาม มี coat พิเศษนะครับ เป็น anti stain coating นะครับ หรือ ASC ทำให้หยดน้ำเนี่ยมันไม่เกาะและไม่เป็นคราบนะครับทำความสะอาดได้ง่าย
ส่วนตัวนี้นะครับก็คือ Kenko Celeste PL เป็น Circular PL คุณภาพสูงนะครับ ซึ่งมีความใสแล้วก็ coat ดีมากๆ
ฟิลเตอร์ PL เนี่ยเราเอาไว้ตัดแสงสะท้อนจากวัตถุที่เป็นอโลหะนะครับ โดยจะตัดแสงสะท้อนในมุมที่ตั้งฉาก 90 องศากับระนาบฟิลเตอร์ เราจะเอาไว้ตัดแสงสะท้อนพวกผิวน้ำ ใบไม้ กระจก เครื่องหนัง พลาสติก อะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ยังช่วยตัดแสงที่กระเจิงในท้องฟ้าได้อีกส่วนนะครับ เวลาที่มันมีฝ้านะครับ เป็นหมอกแดดหรือฝ้าในท้องฟ้าเนี่ย มันก็จะช่วยตัด แสงที่กระเจิงออกทำให้ฟ้ามันดูสดใสขึ้นนะครับ แต่ไม่ได้หมายความว่ามันจะทำให้ท้องฟ้าเข้มเสมอไป จุดเด่นของ Kenko Celeste PL เนี่ยจะเหมือนกับ UV นะครับ คือแก้วมีความแกร่งขอบบาง coat เป็น Zero Coating แล้วก็มี Anti Stain Coating ด้วย ต่างกันนิดนึงนะครับ ตรงที่แสงสะท้อนเนี่ยมันจะมากกว่าเป็น 0.3% นะครับ เพราะว่ามันมี PL foil เข้ามาเพิ่มแสงสะท้อน Kenko Celeste PL นะครับ จะใช้ PL ฟิล์มที่ดีที่สุดนะครับ มันจะลดแสงเพียง 1 stop เท่านั้นเอง ในขณะที่ PL ทั่วไปเนี่ยมันจะลดประมาณ 2 stop นะครับ เท่ากับว่า Kenko Celeste PL เนี่ยมันลดแสงน้อยกว่าฟิลเตอร์ยี่ห้ออื่นไปเกือบครึ่งหนึ่งเลย
ทำความรู้จักกับฟิลเตอร์ทั้ง 2 ตัวแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปลองทดสอบแล้วก็ใช้งานภาคสนามกัน
เริ่มต้นจากการทดสอบการลดแสงนะครับ ผมจะใช้ตัว Light Meter วัดปริมาณแสงในหน่วยเป็นลักซ์นะครับ โดยใช้ไฟ LED คงที่เนี่ย ส่องแสงลงมานะครับ แล้วก็วัดเทียบกันระหว่างมีฟิลเตอร์กับไม่มีฟิลเตอร์นะครับ โดยเทียบฟิลเตอร์หลาย ๆ รุ่นหลาย ๆ ยี่ห้อ ที่เป็นฟิลเตอร์ที่ผมใช้งานอยู่นะครับ ค่าลดแสงเนี่ยมันจะมาจากความใสของเนื้อแก้ว แล้วก็แสงสะท้อนกลับนะครับ การดูดกลืนของเนื้อฟิลเตอร์ ซึ่ง Protect มันจะมีความใสมากกว่า UV อยู่นิดหนึ่งนะครับ ลองดูค่าที่ได้จากตารางกัน จะเห็นว่าความใสของ Kenko CelesteUV เนี่ยอยู่ในระดับที่ดีที่สุดเท่าที่ผมมีครอบครองอยู่ในตอนนี้เลยนะครับ ลองดูค่าของ Kenko CelestePL ดูบ้าง การลดแสงของ Kenko Celeste PL ก็อยู่ในระดับท็อปด้วยเช่นกันนะครับ เรื่องการให้แสงผ่านนี่ชัดเจนนะครับว่า Kenko Celeste นี่อยู่ในระดับที่ดีที่สุดแล้วตอนนี้ เดี๋ยวจะทดสอบความคมชัดแล้วก็ความเที่ยงตรงของสีที่ถ่ายจากฟิลเตอร์ทั้ง2ตัวนี้นะครับ โดยใช้ไฟ LED ที่คุมอุณหภูมิสี ได้นะครับ ลองดูว่าระหว่างก่อนใส่หลังใส่ของ2ตัวนี้ต่างกันขนาดไหน จะเห็นว่า Kenko Celeste เนี่ยทำความคมชัดได้ยอดเยี่ยมมาก มันไม่ drop เลยนะครับ แล้วก็สีสันแม่นยำไม่ผิดเพี้ยนเลย โดยเฉพาะตัว PL นะครับ ไม่เพี้ยนเลยจริงๆซึ่งมันจะมีผลนะครับ เวลาที่เราตั้ง white balance แบบ manual นะครับ แล้วเปลี่ยนฟิลเตอร์ไปมาเนี่ย สีของภาพมันจะไม่เปลี่ยนเลย ทำให้เราไม่ต้องคอยแก้ไปแก้มานะครับ สีมันจะเที่ยงตรงมาก ผมลองเอาไปถ่ายภาพที่อยุธยากับเขาใหญ่นะครับ โชคดีมากๆตอนไปถ่ายภาพมันมีเมฆที่ท้องฟ้าเราเลยได้ลองฟิลเตอร์เต็มที่นะครับ ปกติฟิลเตอร์ Kenko Celeste PL เนี่ยกับการถ่ายภาพวิวนี่จะเป็นของคู่กันเลยนะครับ ส่วนมากเราจะใช้ตัดแสงสะท้อนน้ำแสงสะท้อนใบไม้กำแพงอิฐไม้พื้น ตัดแสงวัตถุที่ท้องฟ้าอะไรอย่างเงี้ยเรียกว่าแทบจะใส่ตัว Kenko Celeste PL ได้ตลอดเวลาเลย ลองทดสอบแสง flare ให้เห็นชัดๆนะครับในการใช้งานภาคสนามของ Kenko Celeste PL เนี่ยจะเห็นว่ามีเส้นแสงเพิ่มขึ้นมานิดเดียว ซึ่งถือว่าน้อยมากสำหรับ PL ในยุคนี้เลย เวลาใช้ PL กับเลนส์มุมกว้างมากๆนะครับ อาจจะเห็นสีของท้องฟ้าเป็นน้ำเงินไม่สม่ำเสมอนะครับ เพราะว่าตัว PL เนี่ยมันจะตัดการกระเจิงของแสงเยอะที่สุดตรงฝั่งตรงข้ามกับดวงอาทิตย์นะครับ และยิ่งเข้าใกล้ดวงอาทิตย์เนี่ยแสงมันก็จะยิ่งสว่างขึ้นด้วย แล้วก็ตัดแสงที่กระเจิงได้น้อยลงด้วยนะครับทำให้เวลาใช้ PL เนี่ยส่วนที่ใกล้ดวงอาทิตย์มันจะสว่างกว่าส่วนที่อยู่ตรงข้ามดวงอาทิตย์ อันนี้เป็นเรื่องปกตินะครับ ไม่ได้เป็นปัญหาของ PL นะครับ ต่อให้ไม่ใช้ตัว PL เนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้อยู่ดี ลองดูฟิลเตอร์ Kenko Celeste UV บ้างนะครับ ปกติผมใช้ UV หรือ Protect ติดหน้าเลนส์ตลอดเพื่อป้องกันเลนส์เอาไว้นะครับ ซึ่งก็ต้องแน่ใจว่าฟิลเตอร์มันดีมากๆ ไม่ลดทอนคุณภาพของเลนส์ลงนะครับ ลองดูภาพที่ได้นะครับ คมกริบรายละเอียดยิบยิบไม่ลดทอนคุณภาพของเลนส์ Fujinon GF ลงเลยนะครับ100 ล้านพิกเซลไม่ drop เลย
ใช้งานกันไปพอสมควรแล้วครับ เดี๋ยวเรามาสรุปความเห็นของผมที่มีต่อฟิลเตอร์ Kenko Celeste ทั้ง2ตัวนี้กัน
คุณภาพทางออปติกของ Kenko Celeste ถือว่าทำได้ดีเลิศมากๆนะครับ ความคมชัด ความเที่ยงตรงของสี ความไม่บิดเบือนภาพ การลดแสงสะท้อนอยู่ในจุดคุณภาพสูงสุดของฟิลเตอร์เกรด A เลยนะครับ
ถามว่าเจอข้อติของฟิลเตอร์ Kenko Celeste ทั้ง2ตัวนี้ไหม ก็เจอเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเป็นปัญหามาตรฐานของฟิลเตอร์เกรด A นะปัจจุบันตอนนี้เลย ก็คือเรื่องของไฟฟ้าสถิต
คือเวลาใช้ในหน้าหนาวและที่แห้งๆเนี่ยหากมีการเช็ดทำความสะอาดฟิลเตอร์เนี่ยมันจะเกิดไฟฟ้าสถิตที่ผิวฟิลเตอร์นะครับทำให้มีคราบฝุ่นเนี่ยเกาะอยู่เช็ดไม่ออกนะครับ เป่าก็ไม่ออกด้วย วิธีทำความสะอาดคือต้องล้างน้ำนะครับ แล้วก็ใช้ทิชชู่ที่ไม่มีขุยเนี่ยซับห้ามเช็ดนะครับ ใช้ซับมันก็จะไม่มีคราบฝุ่นอีก
ถามว่าถ้าเทียบกับ ฟิลเตอร์เกรด A นะครับระดับท็อปของจีนเนี่ยเทียบกับท็อปของญี่ปุ่นอย่าง Kenko Celeste ตอนนี้เป็นยังไงนะครับจริงๆเนี่ยเข้ามาใกล้กันมาก แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ฟิลเตอร์จีนจะยังสู้ฟิลเตอร์ญี่ปุ่นไม่ได้นะครับก็คือเรื่องของ anti reflection coating ซึ่งญี่ปุ่นเนี่ยยังทำได้เหนือกว่านะครับแสงสะท้อนจะกลับออกมาน้อยกว่าเนียนกว่า ซึ่งน่าจะต้องใช้เวลาอีกพักใหญ่ๆนะครับกว่าจีนเนี่ยจะตามทันญี่ปุ่น ซึ่งก็มีข้อแม้ว่าญี่ปุ่นก็ต้องอยู่เฉยๆด้วยนะครับไม่หนีไปไหน มาถึงเรื่องราคาของฟิลเตอร์ Kenko Celeste นะครับ หลายคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยมันสูงไปไหมนะครับ จริงๆเนี่ยเราควรจะใช้ฟิลเตอร์ที่ราคาประมาณ 10-15% ของราคาเลนส์ไม่ควรเกินนั้นนะครับ แต่ก็ไม่น่าจะต่ำกว่านั้น ซึ่งตัวฟิลเตอร์ Kenko Celeste เนี่ยราคาก็จะอยู่ถ้าแบบเราใช้เลนส์ดีๆ แพงๆนะครับแบบตัวเป็นแสนเนี่ยก็ถือว่าราคาไม่ได้เกินงบนะครับ แล้วก็ฟิลเตอร์มันเองเนี่ยมีความทนคุณภาพดีนะครับ สามารถใช้กันตลอดอายุการใช้งานของเลนส์เลยนะครับ ถ้าไม่ไปทำเลนส์ตกกระแทกซะก่อน ก็ใครสนใจฟิลเตอร์ Kenko Celeste เนี่ยก็ลองติดต่อที่ Mark Macross ได้นะครับว่า มีจำหน่ายวางขายที่ไหนบ้างนะครับ ราคาเป็นยังไงสอบถามรายละเอียดได้เลยครับ ที่อยู่กับเบอร์โทรข้างล่างเลยครับ